ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้เป็นการประชุมศบคชุดใหญ่นะครับเมื่อ 13:30 น.ทาง video conference นะครับเพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ มีประเด็นที่จะได้นำเสนอในเรื่องเพื่อพิจารณา5เรื่องนะครับแล้วก็เป็นเรื่องเพื่อทราบ2เรื่องรวมทั้งหมด7เรื่องผมขออนุญาตได้เริ่มเลยแล้วกันนะครับ เรื่องที่สำคัญก็คือการประเมินผลการปรับมาตรการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อโควิด -19 นะครับซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของวันนี้ซึ่งเชื่อว่าหลายคนคงรออยู่นะครับในที่ประชุมนะครับท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีการได้พูดถึงเรื่องของการที่มาที่ไปนะครับแล้วก็การประเมินผลการดำเนินการและการคาดการณ์นะครับไปในเรื่องของการคาดการณ์ก็จะเห็นเป็นกราฟครับ ว่า ในการที่เราจะดำเนินการ ต่อไปนั้นก็ต้องดูจากสิ่งที่ได้เป็นมาและก็สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ในที่ประชุมก็ได้เห็นเป็นรูปกราฟตัวนี้นะครับ เรามีการเริ่มล็อกดาวน์เมื่อประมาณสัก20กว่าๆของเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีเส้นกราฟที่มีอยู่3เส้นนะครับ ในเส้นสี ดำนะครับที่เป็นโด่งสูงสุดนั้นก็คือเป็นฉากทัศน์ที่ไม่มีการใช้มาตรการใดๆก็จะเห็นตัวเลขที่จะสูงขึ้นนะครับซึ่งอาจจะไปถึงแตะถึง 6-7 หมื่นในช่วงเวลาของเดือนหน้านะครับ แต่ถ้าอยู่ในเส้นสีน้ำเงินนะครับซึ่งมีการใช้มาตรการการล็อกดาวน์ work from home แล้วก็ปิดสถานที่เสี่ยงจะสามารถลดค่า R หรือเรื่องของการระบาดได้ประมาณสัก 20% นะครับก็จะเห็นเป็นเส้นสี น้ำเงินนะครับอยู่ตรงกลางนะครับซึ่งก็จะมี มาตรการนี้ถ้าเขาใช้ในฉากทัศน์ที่บอกว่าประกาศถึงวันที่31 สิงหาคมนะครับก็จะเห็นเส้นกราฟเนี่ยจะนิ่งอยู่ไปถึงประมาณปลายเดือนนะครับ แล้วก็จะไปโด่งเอาช่วงของเดือน ตุลาถึง กลางเดือนและปลายเดือนตุลาแล้วก็ไปต่อเดือนพฤศจิกานะครับแต่ถ้ามาตรการเข้มขึ้นไปได้อีก 25% นะครับจะออกมาเป็นเส้นสีเขียวซึ่งก็จะ เห็นภาพของการกด curve ลดลงไปได้ถึงประมาณสักเดือน ปลายเดือนกันยานะครับ แต่ขณะเดียวกันในเดือนตุลาถ้า มีการ ระบาดขึ้นมานะครับก็จะทำให้ตัวเลขเพิ่มขึ้นไปได้ซึ่งตอนนี้ใช้ ซีนารีโอหรือฉากทัศน์ที่เราประกาศถึงสิ้นเดือนสิงหาจะเกิดตรงภาพอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับอันนี้คือติดเชื้อรายใหม่ ส่วนเรื่องของผู้เสียชีวิตนะครับ ก็จะเห็นภาพที่เป็นในลักษณะของ การไป เกิดการเสียชีวิตที่คล้ายๆกันนะครับก็ตัวเลขก็จะไม่ได้สูงนักนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในเส้นของสีส้มซึ่งเป็นเส้นจริงนะครับก็จะไปแตะอยู่ที่ เส้นสีเขียวคล้ายๆกันตรงนี้แล้วนะครับซึ่งก็เป็นการ คาดการณ์ว่าถ้าเราพยายามเพิ่มมาตรการต่างๆนะครับก็จะช่วยทำให้เราควบคุมโรคได้นะครับในที่ประชุมก็ได้ ไปประเมินถึงว่าได้รับทราบผลของการมาตรการการ จำกัดการเดินทางนะครับของกรุงเทพและชลบุรีซึ่งเป็นตัวอย่างสองจังหวัดที่อยู่สีแดงเข้มนะครับก็พบว่า ในช่วงที่เป็นวงกลมนะครับสองอันตรงปลายเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วคือเมษายนซึ่งเราทำล็อกดาวน์เหมือนกันนะครับก็จะเห็นว่า ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในการที่จะลดความร่วมมือลดการเดินทางในความร่วมมือร่วมกันเนี่ยนะครับก็จะเห็นการลดการเดินทางเนี่ยก็จะช่วยทำให้สถานการณ์นี้ดีขึ้นนี่อันนี้ก็เห็นภาพที่ชัดเจนนะครับว่าทั้งขับรถแล้วก็การเดินทางทั้งหลายเนี่ยลดลงนะครับ ในที่ประชุมรับทราบอย่างนี้ก็ได้มีการ รับทราบข้อเสนอนะครับซึ่งเป็นการ เสนอโดยทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับว่าให้คงระดับพื้นที่ในสถานการณ์ย่อยในพื้นที่ทั่วราชอาณาจักร แบบมาตรการเดิมนะครับตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 31 สิงหาคมพูดง่ายๆก็คือต่อเนื่องไปของเก่านี้แหละครับไปถึงสิ้นเดือนนี้ อันที่สองคือ พอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็ต้องมีเพิ่มมาตรการบ้างเป็นลงในรายละเอียดซึ่งจะอยู่ในข้อ2แล้วมีข้อ2ย่อยไปนะครับ เช่นนะครับข้อ 2.1 ก็คือต้องทำการทดสอบค้นหาและแยกกักนะครับที่เรียกว่า test trace และก็ isolate อย่างต่อเนื่องอันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับเพราะว่าก็จะเพื่อให้ทีมที่ดำเนินการมาตรการต่างๆเนี่ยลงลึกลงไปในนี้ซึ่งเครื่องมือที่จะใช้ก็คือตัวชุดทดสอบแบบเร็วนะครับคือ ATK โดยเน้นในกรุงเทพและปริมณฑลให้ได้ขณะเดียวกันคำตอบอีกอันหนึ่งที่เราได้เห็นภาพชัดก็คือ CCRT ทีมเนี่ยที่จะไปช่วยประเมินคนไข้นะครับแล้วก็ไปเยี่ยมคนไข้ที่อยู่ใน Home Isolation แล้วก็ Community Isolation หรือแม้กระทั่งในโรงพยาบาล เรียกว่าแยกผู้ป่วยออกจากคนปกติโดยเร็วนะครับภาษาสื่อบางทีเขาเรียกว่าแยกปลาออกจากน้ำเนี่ยนะครับออกมาโดยเร็วซึ่งก็จะทำให้ คนที่เหลืออยู่ในสังคมก็สามารถที่จะดำรงชีวิตปกติอยู่ได้นะครับ 2.2 ก็คือมาตรการขององค์กรอันนี้ สำหรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดอันนี้ก็ให้ work from home ต่อเนื่องนะครับพนักงานของรัฐเอกชนที่จำเป็นต้องมาปฏิบัติงานให้มีการคัดกรองด้วย ATK ทุกสัปดาห์ ซึ่งนี้เป็นมาตรการที่ จะต้องเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เพื่อ ให้มั่นใจได้ว่าคนที่ได้ตรวจแล้วพบเชื้อจะได้แยกออกมานะครับ แล้วข้อต่อไปคือการเตรียม Company Isolation หรือทางบริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ย จะต้องมีเรื่องของที่แยกกักนะครับสำหรับที่มีพนักงานเกิน 50 คน และเตรียมความพร้อมของพนักงานของงานบุคลากรนะครับในการติดตามการคัดกรองด้วย ATK และลงทะเบียนเข้าสู่ระบบของการรักษาแบบ HI และ CI นะครับแล้วก็ติดตามด้วย DMHTT ซึ่งเราก็คุ้นเคยกันอยู่ ส่วนมาตรการในการควบคุมเฉพาะสถานที่นะครับ โรงงานตลาดนะครับที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเนี่ยนะครับอันนี้ก็ต้องมีมาตรการเพิ่มเติมขึ้นมาโรงงานก็จะดูแลในกลุ่มที่มีมากกว่า100คนที่เป็นพนักงานนะครับก็ต้องใช้ Bubble and Seal เต็มรูปแบบ ตลาดค้าส่งค้าขนาดใหญ่ทั้งหลายก็ต้องกรองด้วย ATK นะครับในผู้ค้าแรงงานทุกสัปดาห์แล้วก็สุ่มตรวจผู้ที่มาใช้บริการเป็นระยะระยะนะครับอันนี้ ถัดไปครับเพื่อลดการเสียชีวิตต้องมีมาตรการเพิ่มเติมขึ้นมาก็เร่งฉีดวัคซีนครับโดยเฉพาะกลุ่มสูงอายุ 60 ปีขึ้นไปกับ 8 กลุ่ม โรค 7 กลุ่มโรคกับคนท้องพูดง่ายๆเนี่ยนะครับอย่างน้อย 80% ในกรุงเทพมหานคร นะครับแล้วก็ 70% ใน 12 จังหวัดและอีก 50% ในพื้นที่อื่นๆนะครับซึ่งอันนี้ ก็เราได้รับทราบกันอยู่นะครับตอนนี้เราเร่งกันอยู่ตรงนี้ และเพิ่มอัตราหมุนเวียนสำหรับการรับผู้ป่วย สีเหลืองสีแดงนะครับลดผู้ป่วยที่รอคอยและอาการหนักในโรงพยาบาลแล้วก็เร่งจ่ายยาฟาวิพิลาเวีย นะครับ ในถัดไปครับในเรื่องของประชาชนองค์กรสถานประกอบการนะครับ ควรจะได้ตรวจเชื้อโควิด -19 ด้วยตัวเองซึ่งรัฐควรสนับสนุนให้มีการใช้โดยไม่เป็นภาระของประชาชน ก็คือจัดหา ในการจำหน่ายเพื่อ ราคาที่ถูกแล้วก็จัดหาได้ง่ายนะครับ แล้วก็การดูแลรักษา นะครับระบบการดูแลรักษาที่รองรับเมื่อพบเชื้อนะครับเน้นย้ำให้ประชาชนต้องป้องกันตัวเองทุกกรณีและสื่อสารให้ทุกคนปฏิบัติการตามหลักการ ที่เรียกว่า Universal Prevention นะครับซึ่งเดี๋ยวทางกระทรวงสาธารณสุขจะขยายความตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็เรียกว่าเป็นเรื่องของการป้องกันตนเองของประชาชนในทุกกรณีนะครับเดี๋ยวทางกระทรวงสาธารณสุขจะได้พยายามที่จะขยายความตรงนี้ให้เห็น ภาพชัดขึ้นนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะต้องจัดทำแนวทางดำเนินงานนะครับมีคำถามว่าที่เราฉีดวัคซีนไปทำอะไร ต่อไปจะมีคำว่าไทยโควิดพาสนะครับคำว่าพาสก็คือมีเอกสารที่รับรองเนี่ยครับว่าฉีดวัคซีนแล้วจะไปที่ไหนอะไรยังไงทั้งหลายเนี่ยนะครับก็จะได้เห็นภาพการใช้ประโยชน์จากการฉีดวัคซีนเนี่ยไปเช่นยกตัวอย่างเช่นการไปที่ร้านอาหารนะครับสามารถที่จะเปิดบริการได้โดยเฉพาะห้องแอร์นะครับก็คนที่มีวัคซีนฉีดครบแล้วนะครับก็จะสามารถไปใช้บริการได้นี้เป็นตัวอย่างนะครับก็ซึ่งก็ทำกันอยู่ในหลายประเทศที่ได้ประกาศออกไปแล้วเราก็จะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับ ข้อที่3ครับปรับมาตรการการจำหน่ายสินค้าที่จำเป็นกิจการที่จำเป็นในห้างสรรพสินค้า นะครับก็ที่ได้ข่าวมาที่มีการเสนอโดยสมาคมต่างๆเข้ามาแล้วก็กระทรวงพาณิชย์ด้วยนะครับ ก็สรุปก็คือขอให้มีการเปิดกิจการธนาคารและสถาบันการเงินโดยมีมาตรการอย่างเคร่งครัด26ข้อตามที่สมาคมศูนย์การค้าไทยได้จัดทำไว้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆตอนนี้ก็คือเปิดเฉพาะธนาคารนะครับส่วนเรื่องของการ ใช้พื้นที่ของทางด้าน เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรทั้งหลายเนี่ยในที่ประชุมก็รับฟังแล้วแต่ว่าก็ในทางกระทรวงสาธารณสุขก็มองว่ายังมีทางเลือกอื่นๆก็คือการใช้การสื่อสั่งของสินค้าออนไลน์นะครับเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรครับผลิตภัณฑ์เรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่สั่งทางออนไลน์นี้อันนี้ยังมีอยู่ก็ยังสามารถที่จะใช้ทดแทนกันได้แต่ไงก็ตามแต่ในมาตรการครั้งต่อไปถ้าเป็นไปได้ก็จะมีการพิจารณาเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับหากมีความจำเป็นยิ่งขึ้นนะครับโดยสรุปก็คือว่าคงพื้นที่ไว้ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ31 สิงหา เพิ่มมาตรการ แล้วก็จัดการของและการจัดการขององค์กรนะครับประชาชนก็ป้องกันตนเอง ในทุกกรณีนะครับแล้วก็เข้าถึงการตรวจ หาเชื้อโควิดได้ด้วยตัวเองโดยรัฐสนับสนุนนะครับแล้วก็ มอบหมายให้ทางสาธารณสุขจัดเป็นแนวทางดำเนินการฝ่ายมั่นคงก็แล้วก็ฝ่ายเศรษฐกิจก็ติดตามมาตรการขององค์กรต่างๆนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การสนับสนุนในการดำเนินการนะครับอันนี้ก็จะได้เป็นข้อสรุปให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ ครับก็จะมีแผนที่อะไรต่างๆเหมือนเดิมนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็มีแค่เปิดอย่างเดียวคือธนาคารกับการเงินเท่านั้นนะครับ ครับมาเรื่องที่2ครับ เรื่องที่2ก็จะเป็นเรื่องแผนการให้วัคซีนโควิด -19 โดยสรุปก็คือตอนนี้ได้ใช้วัคซีน ไปแล้วในการให้การบริการทั้งสิ้น23ล้าน โดสกว่าๆเนี่ยนะครับ 23.5 ล้านโดสอันนี้แล้วกันนะครับแล้วก็มีการใช้วัคซีนเป็นแบบไขว้เข็มนะครับคือซีโนแวคกับแอสตรานะครับ ใช้ไปแล้ว 9.7 แสนคนนะครับ 974,563 คน ก็ยังไม่พบอาการที่ไม่พึงประสงค์ไม่รุนแรงนะครับแล้วก็มีคนที่ได้รับการกระตุ้นด้วยแอสตราเซเนกาอีกประมาณ 195,000 กว่าคนนะครับ เขาก็ไปดูนะครับผลของการที่เราได้วัคซีนเนี่ยเป็นแบบ ไขว้เข็มกันที่เขาใช้คำว่าไขว้เข็มเนี่ยนะครับถ้าไปดูในผลการทดสอบทดลองนะครับในทางการ ศึกษานะครับซึ่งอันนี้เป็นการศึกษาในกลุ่มที่เท่าๆกันนะครับซิโนแวคเป็นกลุ่มที่1แอสตราแอสตราเป็นกลุ่มที่2อันนี้80คนแล้วก็ซิโนแวคกับแอสตรา77คนนะครับพบว่า กล่องตรงกลางเนี่ยครับ กลุ่มที่3นะครับ ซิโนแวคกับแอสตรานี่กระตุ้นภูมิได้ถึง 3,962 ซึ่งมากกว่ากลุ่มที่1คือ 1,600 กับกลุ่มที่2คือ 1,207 นะครับซึ่งก็เรียกว่ามากกว่าประมาณสักเกือบ4เท่านะครับนี่ก็คือสิ่งที่ ได้มีการยืนยันแล้วก็เป็นเหตุผลที่ทางท่าน ปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้เสนอขึ้นมาในที่ประชุมเพราะฉะนั้นในตรงนี้นะครับก็ได้เสนอขึ้นมาว่า เป้าหมายก็คือจะต้องหาวัคซีนบริการให้อย่างน้อยจำนวน10ล้านโดสภายในเดือนกันยานะครับแล้วก็เร่งฉีดใน กลุ่ม608ขออนุญาตพูดสั้นๆนะฮะ608ก็คือ60ปีกับ8กลุ่มคนเนี่ยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการฉีดวัคซีนในเดือนกันยาเนี่ยเขาก็จะพยายามปูพรมไปนะครับเขาใช้คำ ขออนุญาตใช้คำนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าทั้งเข็ม2ทั้งผู้สูงอายุ70%นะครับแล้วก็ควบคุมการระบาดต่างๆและฟื้นฟูเศรษฐกิจแล้วก็รองรับแผนเปิดการท่องเที่ยวในระยะถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องหาวัคซีนให้ได้ ประมาณสัก10ล้านโดสเพื่อจะจัดสรรกรณีที่หาได้น้อยกว่า10ล้านโดสก็จะ จำนวนที่จัดสรรก็จะลดลงตามส่วนเพราะฉะนั้นเขาก็มีแผนที่จะจัดหาแล้วก็แผนส่งลงไปขออนุญาตใช้สไลด์นี้ไปเร็วๆนะครับก็มีในส่วนของกรุงเทพมหานคร76จังหวัดกรุงเทพมหานครก็จะแบ่งไป 15% นะครับ76จังหวัดก็อีก 15% กับ 75% นะครับแล้วก็ทางส่วนของพวงที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ10จังหวัดก็จะไป 8% แล้วก็กลุ่มอื่นๆอีกประมาณ 2% ที่เป็นองค์กรภาครัฐราชทัณฑ์การระบาดในพื้นที่ต่างๆนะครับที่ประชุมก็เห็นชอบในตรงนี้นะครับแล้วก็มีแผนของการจัดหาจัดซื้อนะครับซึ่งก็จะมีหลากหลายยี่ห้อผมขออนุญาตได้ไปโดยเร็วก็จะมีเอกสารนะครับที่ทางกระทรวงสาธารณสุข ได้สร้างความมั่นใจให้กับที่ประชุมว่าจะต้องมีการจัดซื้อจัดหาให้มาเพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ที่ประชุมมติที่ประชุมก็เห็นชอบนะครับในการจัดหาวัคซีนในช่วงเดือนสิงหากันยานะครับ ซึ่งก็จะมี 1.1 ก็คือเรื่องของการจองวัคซีนสำหรับ ไฟเซอร์เพิ่มเติมอีก10ล้านโดสนะครับอันนี้ได้ผ่านศบคในเดือนสิงหา1สิงหาไปแล้วนะครับแล้วก็ 1.2 ก็ให้ GPO หมายถึงองค์การเภสัชกรรมจัดหาวัคซีนซิโนแวคเพิ่มขึ้นอีก12ล้านโดสนะครับ 1.3 ก็คือให้เจรจาจัดหาวัคซีนอื่นๆเพิ่มเติมอีกจำนวน10ล้านโดสภายใน ปี 2564 นะครับ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือมอบหมายให้สถาบันวัคซีนดำเนินการในข้อ 1.1 และ 1.3 แล้วก็องค์การเภสัชกรรมดำเนินการในข้อ 1.2 แล้วก็ควบคุมโรคดำเนินการในข้อ ทุกข้อนะครับ 1.1 ถึง 1.3 ไปอันนี้ก็เป็นที่เข้าใจกันนะครับ ครับก็ เรื่องวัคซีนก็ได้มีข้อสรุปไปอย่างนั้นนะครับ เรื่องที่3ครับเป็นเรื่องของการรับความช่วยเหลือด้านการแพทย์และสาธารณสุขจากต่างประเทศ อันนี้ก็มี2เรื่องย่อยก็คือเรื่องแรกก็คือการแลกวัคซีนนะครับ ระหว่างรัฐบาลภูฏานกับรัฐบาลไทยก็คือแอสตราเซเนกานะครับผมก็ได้เกริ่นนำไปแล้วอันนี้ก็จะได้ประมาณสัก ประมาณเกือบ 150,000 กว่าโดสนะครับซึ่งก็ จะต้อง มีการเขาเรียก swap วัคซีนกันนะครับต้องมีการรับมาแล้วก็ต้องคืนกับเขานะครับพูดง่ายๆตรงนี้ก็ขออนุญาตขออนุมัติในการที่จะให้เป็นการรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในกระบวนการขนส่งนะครับภาษีนำเข้าส่งออกค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับจากคณะรัฐมนตรีต่อไปนะครับอีกเรื่องหนึ่งคือการรับบริจาคยาที่ชื่อว่า monoclonal antibody ซึ่งเป็นยารักษานะครับในกลุ่มของผู้ป่วยหนักมากๆเนี่ยนะครับของโควิดเนี่ยนะครับจากกระทรวงสาธารณสุขประเทศเยอรมนี ซึ่งอันนี้ก็ได้มี การ ได้รับบริจาคมานะครับซึ่งเป็นยาประมาณสัก1 ถึง 2,000 ชุดนะครับ ซึ่งก็ จะช่วยลดผู้ป่วยหนักและเสียชีวิตได้ถึงร้อยละ 50 ถึง 70 อันนี้ในทางการแพทย์เนี่ยอาจารย์โรงเรียนแพทย์ทั้งหลายเนี่ยก็รู้จักเขาดีนะครับแล้วก็ เพื่อที่จะนำมาสู่การได้ใช้ในการที่จะทดลองในไทยก่อนและยานี้ได้ขึ้นทะเบียนกับอย.เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้ขออนุมัติหลักการในการที่จะได้รับวัคซีนมานะครับแล้วก็ ทั้งสองเรื่องนี้ก็ได้รับ ความเห็นชอบนะครับแล้วก็นำเรื่องนี้เข้าสู่คณะรัฐมนตรีต่อไปนะครับ เรื่องที่4ครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ การควบคุมการเข้าออก ทางน้ำเฉพาะกรณีเรือที่ไม่มีสัญชาติไทยเพื่อปฏิบัติภารกิจเกี่ยวกับกิจการปิโตรเลียม ภารกิจอื่นใดบนยานพาหนะ หรือสิ่งปลูกสร้างในทะเลอันนี้ก็เป็นกรณีของการขออนุญาตมานะครับเพราะว่ามีภารกิจ ทางด้าน อุตสาหกรรมทางด้านเกี่ยวข้องกับปิโตรเลียมแล้วก็อื่นๆด้วยนะครับได้ขอมาผมคงไม่ลงในรายละเอียดแต่ว่า เนื่องจากเป็นกิจการเฉพาะแล้วก็มีมาตรการต่างๆออกมาคุยกันอย่างกว้างขวางแล้วก็ลงไปในรายละเอียด ย่อยๆนะครับเดินทางมาถึงยังไงจะต้องทำอะไรอย่างไรมีการคัดกรองอย่างไรก็ตามมาตรการที่ทางกระบวนการของสปก.สบค.กับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะต้อง ออกมาตรการต่างๆรวมถึงต้องมีกรมธรรม์ประกันภัยอะไรด้วยต่างๆนะครับโดยสรุปก็คืออนุญาตให้เรือที่ไม่มีสัญชาติไทยพร้อมเจ้าหน้าที่ประจำยานพาหนะเดินทางเข้ามาได้นะครับแล้วก็ให้มีการกำหนดแนวปฏิบัตินะครับโดยส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้อง ให้สอดคล้องนะครับแล้วก็ได้ให้ทำคำสั่งกับเรียนท่านผอ.สบค.นะครับเพื่อลงนามในการประกาศในราชกิจจานุเบกษาต่อไปนะครับ เรื่องที่5ครับเป็นเรื่องที่ดีที่ต่อเนื่องเมื่อกลางวันที่ผมได้นำเรียนไปก็คือภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับตอนนี้ออกมาเป็นเรื่องของ 7+7 นั่นหมายความว่าอยู่7วันแล้วแทนที่จะอยู่ภูเก็ต14วันก็ไปในที่อื่นๆได้อีก7วันนะครับซึ่งก็จะเป็นทางเลือกที่ดีให้นักท่องเที่ยวที่จะเข้ามานะครับเราได้ดำเนินการไปแล้วในช่วงของ1กรกฎาคมไปนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่น2ก็พูดง่ายๆนะครับมาเติมเต็มให้ เริ่ม16สิงหานี้นะครับก็จะให้ภูเก็ตแล้วไปต่อ7วัน ที่เหลือนะครับ7วันแรกภูเก็ต7วันที่เหลือไปสุราษฎร์ธานีก็ได้ไปกระบี่ก็ได้ไปพังงาก็ได้นะครับหลังจากที่มีการตรวจดูแล้วไม่พบเชื้อจะเห็นเป็นแผนภูมินะครับขึ้นมาเป็นแผนที่ของ ใน จังหวัดภูเก็ตนะครับที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับภูเก็ตก็จะไปที่เขาหลักนะครับโดยผ่านทางรถยนต์ ซ้ายสุดนะครับที่เห็นรถยนต์แล้วก็ขึ้นไปทาง เส้นประขึ้นไปถึงเขาหลักนะครับแล้วก็ ถัดลงมาก็ไปเกาะยาวน้อยก็ได้อีก7วันเกาะยาวใหญ่ลงไปก็ได้อีก7วันอันนี้เป็นทางเรือ นะครับแล้วก็หรือจะเลือกไปที่เกาะพีพีก็ได้ครับ นะครับแล้ว7วันเนี่ยนะครับแล้วต่อไปที่ไล่เลอีก7วันก็ได้หรือจะไปลงที่เกาะไหงก็ได้นะครับอันนี้เรือทั้งสิ้น และยังมีทางเลือกอีกทางหนึ่งคือถ้าไม่อยากอยู่ทางเรือก็ไปเกาะสมุยบินไปแล้วไปลงที่เกาะสมุยต่อที่สุราษฎร์ธานี ซึ่งตรงนั้นก็จะมีทั้งเกาะพะงันและเกาะเต่าด้วย ก็เป็นการพัฒนาภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งในรายละเอียดนี้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้มีการได้พูดคุย รายละเอียดมากมายทีเดียวนะครับแต่ผมขออนุญาตได้รวบยอดไปนะครับเพื่อที่จะให้ได้ทราบว่าในที่ประชุมได้รับทราบใน มาตรการต่างๆอย่างเคร่งครัดนะครับก็จะเห็นว่ามีกล่องตรงกลางที่บอกว่าระหว่างพำนักเนี่ยนะครับตัวหนังสือเล็กหน่อยนึงนะครับแต่ว่าขอให้ทางสื่อมวลชนได้ ไป ทำความเข้าใจแล้วก็สอบถามไปยังหน่วยงาน ต้นทางที่ตรงนี้ทำอยู่นะครับก็จะได้ทราบว่าได้มีมาตรการที่เข้มงวดอย่างไรนะครับแล้วก็จะสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยอย่างไรในการที่จะให้นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศนะครับไปพักผ่อนต่อนะครับแทนที่จะเป็น14วันที่อยู่ที่ภูเก็ตก็กลายเป็น 7+7 นะครับ ก็โดยสรุปก็ได้เริ่มต้นตั้งแต่วันที่16สิงหานะครับก็ที่ประชุมก็เห็นชอบให้ทางนักท่องเที่ยวต่างชาติสามารถไป ต่อเนื่องจากภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไปที่จังหวัดอีก3จังหวัดได้นะครับ เรื่องที่6นะครับ ก็จะเป็นกรณีเรื่องที่ให้ทราบ2เรื่องย่อยสุดท้ายแล้วนะครับก็คือขออนุญาตผ่อนผันการจัดประชุมสภาผู้แทนราษฎรในการร่วมประชุมกันของรัฐสภาและก็ขออนุญาตผ่อนผันการเคลื่อนย้ายในห้วงเวลาในการห้ามออกเคหสถานซึ่งก็จะมีการประชุมเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับที่ประชุมก็ได้เห็นชอบนะครับอนุญาตให้มีการ ทำในเรื่องของการประชุมตรงนี้ได้แล้วก็ถ้ามีการประชุมกันถึงเที่ยงคืนตรงนี้เขาบอกว่าก็สามารถได้เป็นประเด็น ในทางข้อกฎหมายก็บอกว่าการจัดประชุมสภาผู้แทนราษฎรการประชุมวุฒิสภาและการประชุมร่วมกันของรัฐสภาถือเป็นกิจกรรมรวมกลุ่มที่จัดโดยหน่วยงานของรัฐโดยความเห็นชอบของหัวหน้าส่วนราชการซึ่งได้รับการยกเว้นจึงไม่ต้องขออนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ตามข้อ5วงเล็บ5แห่งข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา9นะครับ ของพระราชกำหนดของพรกฉุกเฉินพูดง่ายๆนี้นะครับฉบับที่30นะครับ ก็แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสามารถเดินทางได้นะครับในช่วงของเคอร์ฟิวเพราะว่าตรงนี้ก็ อ้างถึงในเรื่องของเป็นเรื่องของทาง เจ้าหน้าที่ถือเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องขออนุญาตในการเดินทางในห้วงเวลาการห้ามออกนอกเคหสถานยกเว้นมาตรการคัดกรองในการเดินทางจากด่านสกัดหรือด่านชะลอที่บริเวณรอยต่อของจังหวัดในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดด้วยก็ตามเอกสารแล้วกันนะครับนี่ก็คือสิ่งที่จะได้แจ้งไปนะครับก็สรุปก็คือจะมีการประชุมก็สามารถที่จะดำเนินการได้ เรื่องสุดท้ายครับ เป็นเรื่องของการเสนอให้ทราบก็คือมาตรการการควบคุมพื้นที่เฉพาะ Bubble and Seal นะครับและโครงการนำร่องในการป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดในโรงงานหรือ Factory Sandbox ซึ่งอันนี้นำเสนอโดยท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขร่วมกันกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็นำเสนอในภาพของ การออกมาตรการเพื่อทำให้ อุตสาหกรรม โรงงานที่มีพนักงานต่างๆสามารถดำเนินการได้ในรายละเอียดมีอยู่มากพอสมควรทั้งจำนวนของ โรงงานที่มีขนาด บุคลากรหรือพนักงาน50 คน 50 ถึง 59 100 ถึง 500 501 ถึง 1,000 อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมีรายละเอียดย่อยพอสมควรนะครับผมขออนุญาตได้ ไปโดยเร็วก็คือโดยสรุปก็คือว่า ได้มีการที่จะ อนุมัตินะครับรับทราบอันนี้เป็นแจ้งให้ทราบเฉยๆเพราะว่าเขาทำในรายละเอียดมาแล้วด้วยอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นในตอนนี้ก็คือรับทราบและให้ มีการมาตรการป้องกันควบคุมการ ป้องกันควบคุมโรคในเฉพาะที่ก็คือ Bubble and Seal และโครงการนำร่องในการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดในโรงงานหรือ Factory Sandbox ให้เกิดขึ้นได้นะครับ โดยให้กระทรวงอุตสาหกรรมร่วมกับกระทรวงแรงงาน กระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุขดำเนินมาตรการ Bubble and Seal ในสถานประกอบการ แล้วก็กระทรวงแรงงานร่วมกันกับกระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุขนะครับในการทำ ดำเนินการ Factory Sandbox แล้วก็หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วศบคก็จะตั้งศูนย์ ในการที่จะดูแลนะครับในเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ ก็โดยสรุปคร่าวๆนะครับ ก็ขอขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะครับ ในรายละเอียดนะครับ ท่านจะสามารถที่จะได้รับทราบต่อไปอยู่ใน Facebook ของศูนย์ข้อมูลโควิดนะครับ แล้วก็ อาจจะได้ซักถามเพิ่มเติมจากทางผู้เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีว่าการ ในกระทรวงที่เกี่ยวข้อง หรือทางท่านปลัดกระทรวงนะครับผู้บริหารในส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ